โอเคนี่คือคลิปเดินทางรับบานเลย ไปตาลอยอยู่นู่นเลย โอ้ยกาวเปลือกไอ้เม็ดเลยอยู่อยู่ไอ้นี่เลย ไปละ นี่เป็นคลิปจ้องนะไม่รู้ว่าคลิปเด็กตัวคลิปเด็ก มัน มันไป ประมาณ ประมาณกี่นาทีวะ จำอีบจาม อีบจามนาทีแกอีบเจนาทีคลิปนู้นจะลงก่อนคลิปนี้จะลงหลังนิดนึง นิดเดียว แล้วบานไปเล่นตัวรับโตแล้วแต่เดี๋ยว ตาเดินทำไปเนี่ย รายติดอีตอกดินแหละฝนกำลังจะมาเลยตกกำหน้าตกลาว ลูกโตตาได้ไป ไป น้ำเลย นี่เตียแล้วว่าไม่ได้เล่นหนักอาทีนี้เปิดคลิปมาถึง โอเคตีห้า เต็มตีวันนี้มาไล่กัน จะมาไล่มาเตียว เล่นทั้งมันมาทีนี้มั้ง ไปเดินลบ ตาก็ลบเลย ทำตายกายขึ้นเลยแล้วแต่ก็ตอนอยู่บ้านพอมาเดินตึงเหงื่อแตกง่าย ไม่รู้กันว่าไร ตัวคลิปนี้ลงตัวเจ้าดีวะ ไม่รู้ เดินรอบกันเนี่ย <laughs> เราตีบดูกาดกัดใจกาดตีตรงนู้นแต่ว่านะอย่าคาดตรงนี้ เราตรงนี้ก็เลยตามมาเลยวันนี้ เดินจมแสงแดดยามเย็น <laughs> จมมาเลยร้อน ไปละ ตาเดินนำไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวรถมาปิดคลิปก่อน เหลือไปใต้ฝ่าจัดเลย <laughs> มาเลยในกล้อง ไหนโต ได้มา เอาใกล้ละมาเดี๋ยว <laughs> ให้รถมาไปลุยต่อ <laughs> ไม่ใช่ลุยต่อใต้คลิปต่อรถมา เหมือนใต้คลิปเดินเดี่ยวตอนนั้นเลย <laughs> แต่ไม่มีรถเดินกลับบ้านมันนี่ ร้อนก็ร้อนแม่มาหรอวะ ไม่ใช่เจียง กุนกุนเดียว ฝนหรอเลย ไปเดินต่อว่าได้มันตั้มเร่งตั้มคลิปมันนี่มัน พอนกกันเหรอ ไปโตโต ตึงบ้านไวไฟมีบอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเบ็ดก่อน แปดที่บอกเลย เบ็ดแปดที่บอกเลย เออกลุ่มเลยอันตานูตรงนี้แดดออกเลย เลยในกลองไม่กล้าเอ็น น้ำเปียกไปตึงไปตึงดันดนใหญ่เลย ไม่ใช่ดนใหญ่ดนนูเลยดนใจรักเลย เดี๋ยวก็ใต้โตละวันก่อนสู้กันเที่ยวเนี่ย รุ่นรับบานกันป่อน ได้ไงทำคลิปเลยบอกมามั่งก็ได้ไม่ค่อยมีคนดูจอก ดูกันต้องตามคนไม่รู้ใครผมจะลงไปแล้วก็ลงตุ่มไปเลย ไม่ค่อยได้กล้ามาดู ดูอาทิตย์วัน แต่ยังไงจ่องตัวเองดังไหมก็ไม่ได้ซึ่งขนาดนั้นแหละ แต่เก๋ย้ายลงมาเล่นๆเพราะว่าตั้มมันเนี่ย <laughs> นะก็ ก็ ก็มาไปรับมาเละ ว่าตอนตอนอยู่มอ <laughs> ทำอะไรไปบ้างแต่ไม่แต่เด็กก็ใต้รูปผมไม่ได้ใต้ไป มีแต่รูปปีปีไม่มีผม มีนะแต่ก้มแต่ว่าเคยมีรูปผมปังเลย เที่ยได้แต่ว่าคลิปไปแต่ตัวนั้นตรงกลางไม่ใช่คลิปเลยรูป ตอนนี้ไม่เรื่อยเลย ไปดูไป ไปดู ดู <laughs> ยืนตากันดู เอาบอกแกตึงรับเดินรับล่ะ มาดูมา อ้วนอ้วนไม่ตามอ่ะ <laughs> ตรงนี้ก็เล่นบอลกันทุกวันไม่ค่อยมากเพราะไม่ใช่ตีก้องตัวเอง ตีก้องตัวเองคือร่างบ้านกับในบ้านแกนั้นเนี่ยเตือติดชวน ไม่ตีมาทำเลย ไปตึงต้นใหญ่แกตึงต้นใหญ่สักบัก แกตึงต้นใหญ่ละ ตัวอะไรบิน ไป ไปยิกงานก่อนล่ะ ไปรอบมาเร็วเร็วมา มา รถมาให้ย่อมมาตรงตรงนี้มาเร็ว เห็นตึงโดนแย่เห็นตึงได้แต่ก็ก็รับกลับเลยกับมากอะ <coughs> จามจังวะเห็นตึงเลย เลยลอยรถตุกดินเหยียบ ทางนี้ ตึกลองเดินไหน ตึกตัวรับ มาตึงโดนแหละ ดูโปเกตึงบ้านเดินนำไปกวนเลยเนาะ เห็นนี่ก่อนตึงโดนแหละ ให้ดูนำไปเดี๋ยวรออยู่เลยแต่ว่า ไอ้อ้วนไม่ตามมา อยู่ที่บ้านเลยแหละ ไปเดินรับเดินไป ตานำไปเดี๋ยวเดี๋ยวรถมา ตัวนักอู้มาเลย <laughs> ผมมาใต้แถวนี้ รถเริ่มมาก็เกถึงบ้านแล้วก็ รถมาแล้วนะ ใช่ไหมดู ดูเป็นแนวดูกาวต่างล่ะ เฮ้ยเดินไม่ได้นำกล้องเนี่ย อันนี้เอาไปลองหลังไกได้ไหมจ๊ะ ยานี่ เดี๋ยวก็ล็อกๆตามๆด้านหลัง เออเอาไปด้านได้เบอ เอาไปลองแต่ มีก็เหี้ยตัวนู้น ตัวเทียมตาล ไป เขตึงบานแล้ว พุ่นมา ใต้น้ำกล้อง <laughs> เก๋ตึงบ้านแล้วตาเดินไปก่อนตา ใต้น้ำสักเดียว เฮ้ยนึกถึงตอนเด็กๆที่มาลอยกระทงแล้วไม่นี่นามันแต่งปูนนั้นไม่เลย อนาคตน่าจะนั้นไหมมั้งเนี่ยแต่ไม่รู้ตัวใดแค่นั้น เออปิดคลิปแค่นี้เลยก็ได้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องคนใต้ด้วย สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย